To deliver the welcoming remarks.
สวัสดีครับ พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงอยู่ที่งานตุ้มโฮมเครือข่ายตำบลวิถีพอเพียงภาคอีสานครั้งที่ 12 นะครับ
กราบเรียน นายสุภสิทธิ์ กเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ประธานในพิธีเปิดงาน ตุ้มโฮมเครือข่ายตำบลวิถีพอเพียงภาคอีสานครั้งที่ 12 และการคืนพื้นที่ให้ชุมชน กระผมนายขุนทองศรีสุข รองประธานเครือข่ายตำบลวิถีพอเพียงภาคอีสาน ในนามของคณะกรรมการจัดงาน มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ชาวตำบลนาขาม เครือข่ายตำบลวิถีพอเพียงภาคอีสาน ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ กระผมขอเรียนความเป็นมาของการจัดงานดังนี้ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และภาคีเครือข่าย ได้ร่วมกันดำเนินงานโครงการรักป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียง เพื่อน้อมเกล้าน้อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เมื่อปีพุทธศักราช 2554 ในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 84 พรรษา โดยการน้อมนำแนวพระราชดำริเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการพัฒนาส่งเสริมให้ชุมชนได้เกิดแนวความคิดพึ่งตนเอง ภายใต้ความร่วมมือกับชุมชนและภาคีเครือข่ายทั่วประเทศ หลังจากสิ้นสุดโครงการยังมีการดำเนินงานสานต่องานวิถีพอเพียง เพื่อเกิดความ เชื่อมร้อยแลกเปลี่ยนเรียนรู้รูปธรรมองค์ความรู้และขยายผล สร้างความเข้มแข็งของชุมชนเครือข่ายภายใต้การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ ในการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ด้านพลังงาน ด้านทรัพยากร เศรษฐกิจชุมชน มีการจัดงานเครือข่ายในตำบลวิถีพอเพียงภาคอีสาน หมุนเวียนเป็นเจ้าภาพกันทุกปี ปัจจุบันมีอยู่ 30 ตำบล ปีนี้จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นเจ้าภาพประกอบด้วยตำบลนาบอนอำเภอคำม่วง ตำบลหนองแสนอำเภอหนองกรุงศรี ตำบลจุมจังและตำบลนาขามอำเภอจุฬาราย มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเป็นการสืบสานและน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน 2. เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำเสนอองค์ความรู้รูปธรรมความพอเพียงของชุมชน และภาคีเครือข่าย 3. เพื่อเป็นการรักษาความสัมพันธภาพที่ดี และสร้างพลังความร่วมมือของชุมชน ภาคีเครือข่ายตามวิถีพอเพียงของภาคอีสาน 4. เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชุมชน และกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน ปีนี้ คณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ได้มีโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศและโครงการ U2T มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ได้มีกิจกรรมพัฒนาคือ 1. การรำนมัสการพระธาตุ 2. การแต่งกายตามประเพณีของท้องถิ่น 3. การประดิษฐ์พระธาตุนาขามจำลอง 4. การจัดสำรับอาหารท้องถิ่น 5. การฝึกมัคคุเทศก์ 6. การผลิตภัณฑ์จากกก 7. การปรับปรุงภูมิทัศน์และทำป้ายบอกทางไปพระธาตุนาขาม และมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์จะได้จัดกิจกรรมคืนพื้นที่ให้ชุมชนในครั้งนี้ด้วย กำหนดการจัดงานวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 กำหนด 1 วัน สถานที่ณวัดป่าธรรมนิมิตโพ9 ตำบลนาขาม อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์งบประมาณได้รับการสนับสนุนจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชน มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ เทศบาลตำบลนาขาม ท่านสสประเสริฐบุญเรือง คุณวิทยา ธรบุญไกรสอน นายบรรชัยตาลพันธ์ นายภูมินภูมิเขตนายวิษณุงาดี และผู้ให้การสนับสนุนทุกภาคส่วน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลกระผมขอเชิญท่านประธาน กล่าวเปิดงานลั่นฆ้องชัยชมนิทรรศการตามลำดับต่อไปด้วยความเคารพขอขอบพระคุณอย่างสูง
กราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมนิมิตโปเก้า ท่านพระเถรานุเถระทุกรูป ท่านขุนทองศรีสุขประธานจัดงาน ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิกรสุรมณีรองอธิการบดีมหาลัยกาฬสินธุ์ ท่านภูมินทร์ภูมิเขตสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านพิษณุงานดีท่านนายกเทศมนตรีตำบลนาขาม ท่านวิทยาธรบุญไกรสอน ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านเครือข่าย ตำบลวิถีพอเพียงภาคอีสาน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับรวมทั้งสื่อมวลชน วันนี้นะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านติดภารกิจประชุมที่กรุงเทพมหานครได้มอบให้ผม นายสุภสิทธิ์กอเจริญยศนะครับมาเป็นประธานในการเปิดงานตุ้มโฮมเครือข่ายในวันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่12นะครับจากการกล่าวรายงานนะครับเรามีทุกภาคส่วนที่เข้ามา สนับสนุนนะครับและส่งเสริมให้กิจกรรมของเรานะครับต่อยอดไป ทุกปีทุกปีโดยเฉพาะมหาลัยกาฬสินธุ์นะครับซึ่งเป็นการจะทำให้ระบบเศรษฐกิจนะครับของพื้นที่นะครับได้เจริญเติบโตโดยเฉพาะสังคมรายได้จะลงแบบบูรณาการในระดับตำบล ก็คือมหาลัยสู่ตำบลก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญที่ทางภาคทางการศึกษาโดยเฉพาะทางมหาลัยกาฬสินธุ์ท่านได้ตระหนักนะครับได้เข้ามานะครับเป็น ผู้มีส่วนร่วมที่สำคัญ นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทีมงานของมหาลัยกาฬสินธุ์และเครือข่ายทุกเครือข่ายนะครับที่มาร่วมงานและไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับผมคิดว่านะครับการจัดงานของเรานะครับก็คงจะสานต่อประเพณีของชาวอีสานต่อไปโดยเฉพาะนะครับพระธาตุซึ่งเป็นพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ที่ทางท่านได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับว่า ท่านก็จำลองมาจากองค์พระพนมนะครับซึ่งเราก็จะได้มีพระธาตุที่กราบไหว้อีกอย่างนะครับเรามีสายธรรมะนะครับหรือว่าเรามีของดีๆกาฬสินธุ์เข้ามาในเมืองกาฬสินธุ์ก็มากราบไหว้ ที่พระธาตุนาดูนเป็น ที่ เมืองฟ้าแดดสงจังก็คือ พระธาตุนาคูครับพระธาตุนาคูก่อนนะครับ พระธาตุยาคูนะครับผมจำผิดพระธาตุยาคูก็จะต่อเชื่อมมานะครับเรามาดูไดโนเสาร์มาดูสะพานเทพสุดาถ้าไปซื้อผ้ากันที่บ้านผมก็เชื่อมส่งมาที่พระธาตุของเราในวันนี้แล้วก็ไปที่วัดบางคำซึ่งขึ้นชื่อของจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้เกิดความเชื่อมโยงนะครับ ในทุกพื้นที่ที่มีแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะการท่องเที่ยวในวิถีโควิด เราจะไม่เน้นเรื่องปริมาณนักท่องเที่ยวเราจะเน้นเรื่องคุณภาพนักท่องเที่ยวจะต้องเข้ามาเที่ยวในจังหวัดของเราแล้วก็พักที่จังหวัดของเราให้นานๆนะครับเพื่อได้ศึกษาวัฒนธรรมประเพณีของเราด้วยนะครับจะเป็นการท่องเที่ยวในลักษณะนี้มากกว่าที่จะมาแบบมาดูมันบุมดูนกไฟนะครับวันสองวันก็ต้องกลับไปอย่างนี้นะครับไม่ใช่ตอนนี้เราจะต้องมามุ่งเน้นเรื่องนี้เป็นสำคัญนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดดลบันดาลให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยและขอให้การจัดงานในครั้งนี้นะครับเป็นไปตามวัตถุประสงค์ทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วนะครับผมขอเปิดงานตุ้มโฮมเครือข่ายตำบลวิถีพอเพียงภาคอีสานครั้งที่12และกิจกรรมคืนพื้นที่ชุมชนณโอกาสนี้ครับ
ครับในลำดับถัดมาขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีลั่นฆ้องชัยเพื่อเป็นการเปิดโครงการขอเรียนเชิญครับ
มาร่วมกัน
Please welcome
แม่มาร่วมกันจับด้วยกัน
the Vice Governor to
มัน เลยไหม
strike Kongchai to opening the ceremony.
เสื้อด้วยเป็นเสื้อครับ
อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโมทติสุนัขขัตตัง อารังสุปภาตังสุหุติตังสุขโน สุโมโหโตจะสุยิทธะพระมจาริสุปรักขินะกายกัมมัง กัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินังปะทักขินานิกัตตวะนรพันตัเท ปะทักขิเน
ลำดับต่อไปขอเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับชมการ ฟ้อนบูชาพระธาตุนาขามนะครับ
ก็ตอนนี้เราจะได้ชมการรำบูชาพระธาตุนาขาม
สวัสดีครับ ต่อไปก็จะได้ชมการรำบูชาองค์พระธาตุนาขามนะครับ